เอ้าไม่พูดอ่ะ
อ้าวหนูไม่รู้ปกติพ่อให้สัญญาณ
อ่ะไป
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่วงเอ้ย
เอาไงอ่ะ
พูดผิด สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเฟซรีวิวนะคะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวขนมเยลลี่ทั้งหมดสิบอย่างในเซเว่นนะคะเรามาดูนะคะว่าขนมเยลลี่สิบอย่างมีอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ นี่นะคะอย่างแรก เป็นจอลลี่แบร์นะคะ กลิ่นเหมือนจะเป็นกีวีมั้งคะกีวี นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูหน้าตาของมันกันนะคะ นี่นะคะหน้าตาของมันเป็นหมีอะค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนะคะ อือหือ เปรี้ยวมากเลยค่ะมันจะมีความหวานนิดนึงนะคะ นี่นะคะทุกคน เป็นรูปหมีนะคะ เปรี้ยวมากเลยทุกคน แบบเคี้ยวไปนานๆอ่ะมันจะหวานของมันเองค่ะยี่ห้อที่สองนะคะจอลลี่โคล่านะคะ นี่นะคะมันจะเป็นรูปขวดโค้กนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ กลิ่นนะคะก็ออกไปทางโค้กหมดเลยค่ะ มันจะมีความเปรี้ยวของมันนิดนึงนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อือหือ มันก็อร่อยนะคะ นี่นะคะ มันจะมีความเปรี้ยวในตัว แต่กลิ่นมันโคล่าโคล่าสุดเลยค่ะทุกคน นี่นะคะอันที่สามนะคะมันจะเป็นเจฟฟี่จูซี่นะคะเป็น ลูกองุ่น ทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามันเป็นแบบไหน นี่นะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้เลยสีม่วง กลิ่นมันนะคะองุ่นมากๆเลยค่ะ อือหือ ทุกคนแปลว่าตัวนี้อร่อยมาก รสชาตินะคะหวานๆสำหรับคนชอบกินเยลลี่พวกผลไม้อะไรเงี้ยอันนี้อร่อยค่ะนี่ค่ะ เยลลี่ตัวที่สี่นะคะ เบเกอรี่นะคะ บีทคอลเลอร์นะคะเป็น เยลลี่หนอนนะคะทุกคน นี่หน้าซองมันเป็นแบบนี้นะ เราจะให้ดูหน้าตาของมัน มันจะมีหลายสีมากๆทุกคนในซองหนึ่งนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันค่ะ เปรี้ยวมากค่ะ สำหรับใครที่นะคะจะหลับแล้วนะคะ ตัวนี้แนะแนะนำเลยค่ะ แม่ทุกคน มันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้นี่ไม่ค่อยหวานนะคะเปรี้ยวเลยตัวต่อไปกัมมี่เกมทุกคนเคยกินกันไหม นี่นะคะมันจะ เป็นแบบนี้นะทุกคน นี่นะทุกคน กัมมี่เกมเนาะนี่มันจะเป็นตัวอักษรแบบนี้ทุกคนดู เดี๋ยวตัวนี้เรามาลองดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไร อือหือผง ผงเลย
หกไปเลย
ถ้าทุกคนอยากกินเปรี้ยวๆจิ้มเอานะคะ ผงมันไม่เปรี้ยว เรามาลองกินผงเปรี้ยวๆนะทุกคน มันก็เปรี้ยวนิดนึงอะค่ะแต่หวานมากกว่า นี่นะทุกคน ใส่ไปแล้วนะ นี่นะทุกคน อันนี้เราเขย่าไปแล้วนะ นี่นะ ตัว F ตัว F นะทุกคนมาชิมกัน อืมอย่างนี้แหละเปรี้ยว
อันนี้เปรี้ยวเลย
อันนี้ซองที่หกแล้ว เรนโบว์ยูนิคอร์นนะคะ มาดูกันมันจะเป็นรูปร่างยังไงนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่เป็นรูปยูนิคอร์นเลยทุกคนดู อุ๊ยหล่น เป็นรูปยูนิคอร์นเลยทุกคนดู เห็นไหม นี่นะคะเราจะมาชิมรสชาติของมันกัน อืม รสชาติของตัวนี้นะคะ มันจะ เปรี้ยวๆหวานๆแบบพอดีพอดีอยู่อะค่ะ นี่นะทุกคนสีมันจะประมาณนี้นะมันจะสีไม่เหมือนกัน ใครที่ไม่ชอบหวานมากเปรี้ยวมากก็ตัวนี้โอเคอยู่ค่ะ เอาซื้อกินกันได้ที่เซเว่น ตัวนี้โอเคค่ะทุกคน ตัวต่อไปนะคะทุกคนตัวนี้ที่ทุกคนเคยกินกันอยู่แล้วแน่นอน ยูปี้นะคะ ยูปี้พิซซ่าทุกคน นี่นะคะซองมันเป็นแบบนี้ดู เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในเหมือนกันนะคะ นี่นะทุกคน มันแกะยากนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ในซองหนึ่งนะคะมันจะมีทั้งหมดหกอันนะคะ นี่นะคะทุกคนหน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้นะ มาเรามาชิมกัน อร่อยนะทุกคน เนี่ยตัวนี้มันอร่อย แต่ตรงเนี้ยมันจะมีความเปรี้ยวนิดนึงนะคะ พวกตรงเนี้ย แต่พวก ที่มันไม่ค่อยมีพวกสีตรงนี้นะคะ มันจะอร่อย เพราะมันไม่ค่อยเปรี้ยวไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ทุกคนเคยกินกันหรือยัง เดี๋ยวเรามาให้ดูหน้าตาของมันกัน นี่นะทุกคน ปีโป้จิ๋วทุกคนดู มันจะเป็นแบบนี้นะ ปีโป้จิ๋ว กลิ่นมันค่อนข้างแปลกนะคะ กลิ่นมันค่อนข้างแปลก อืม รสชาติมันโอเคเลยทุกคน มันเหมือนแบบ รสชาติปีโป้แบบปีโป้อันใหญ่อะทุกคน แต่เขาเอามาทำเป็นอันเล็กเฉยๆอะ เนี่ย แบบสีส้มมันก็ใบละส้มเลยอะค่ะ มันแบบเหมือนปีโป้อันใหญ่เลยแค่เขาเอามาทำเป็นอันเล็กเฉยๆอะค่ะ นี่ค่ะทุกคน trolli มา เดี๋ยวเราให้ดูหน้าตาของมันกัน นี่ทุกคน มันจะเหมือนตัวไอโคล่าตัวแรกที่เราให้ดูนะ แต่แต่แค่ว่าสีสีตัวนั้นจะแบบว่า เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูสีของมัน แล้วก็ ดูนะทุกคน ตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อยนิ่มเท่าตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้มันจะหนากว่าตัวนี้มันจะบางกว่า ทุกคน แต่รสชาติอันนี้ต้องลองดู ไอตัวนั้นจะเปรี้ยวกว่านะคะ ความรู้สึกส่วนตัว นี่นะทุกคนมันเป็นแบบเนี้ย มันจะบางกว่าตัวที่เราให้ดูนะ ความเปรี้ยวแล้วว่าตัวนั้นอะเปรี้ยวกว่า เนี่ยทุกคนดูนะ มันจะบางกว่าด้วย มันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าตัวนั้นอะแต่มันก็เปรี้ยวอยู่ของมันอะ อันนี้น่าจะเป็น ยูปี้เบอร์เกอร์นี่นะคะทุกคน หน้าตาเป็นอย่างนี้ มันจะ size big กว่าตัวที่พวกเราเคยกินกันนะคะ นี่นะคะ จะเป็นส่วนแป้งของมันนะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นผัก แล้วก็ชีส แล้วก็มีเนื้อหมูตรงนี้ แล้วก็แป้งประกบนะคะ นี่นะทุกคน จะมาชิมกัน
เอางั้นเลยเหรอ เคี้ยวได้ไหม
เปรี้ยวเลยค่ะ อือหือ น้ำเปล่า <laughs> มันจะเปรี้ยวไม่มีหวานเลยนะทุกคน
อันนี้ไม่ไม่มีรสชาติหวานเลย
ไม่มีเลย มันเปรี้ยวเลย มาค่ะ นี่นะคะ อันดับที่สามที่เราชอบ เจลฟี่จูซี่นะคะองุ่นทุกคน แล้วก็อันดับที่สองนะคะ นี่ค่ะ เรนโบว์ยูนิคอร์นนะคะทุกคน แล้วก็อันดับที่สามก็
หนึ่ง
เออหนึ่ง
อ่ะต่อเลย
หนึ่งนะคะ กัมมี่เกมนะคะทุกคน ที่เราได้บอกไปนะคะ จบไปแล้วนะคะ การรีวิวเยลลี่สิบอย่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เรารีวิวอะไร คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย